ตอนนี้ประเทศของพวกเองเจ้าหน้าที่โยนอาหารให้กินเหมือนหมาแล้วตอนนี้ ยังไม่สำนึกอีกเหรอ ยังด่าอาตมาต่ออีกเหรอ ทำไมความคิดของพวกเองก็โง่ๆ อย่างนั้น คิดเหมือนควายเลย ពេលនេះប្រទេសសៀម អ្នកទៅជួយសង្គ្រោះពី
อันนี้ต้องขอย้ำกับ FC ทุกท่านนะครับ นี่คือพระเขมร ยังมีความเป็นพระอยู่หรือไม่นะครับ ต้องคิดพิจารณากันเอาเองนะครับ สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอยู่กับผมเทพโยครับ พี่น้องทางเมืองไทยตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงวัน ทักทายพี่น้องฝั่งไทยฝั่งลาว ก่อนอื่นครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามา ก่อนอื่นต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ทักเข้ามาว่าเทพโยอาการไอหาย <coughs> หายดีหรือยังครับผม ยังครับผมพี่น้องครับ อากาศหนาวก็เป็นธรรมดาแหละครับพี่น้อง ไอหลายก็พักผ่อนครับ นี่แหละครับพี่น้อง ล่าสุดนะครับ พระเขมรบอกว่าคนที่ไปบริจาคที่หาดใหญ่เนี่ย คนไทยที่ถูกน้ำท่วมที่หาดใหญ่เนี่ย เขาโยนอาหารให้กินเหมือนหมูเหมือนหมา เขาก็ช่างเปรียบเทียบเนาะ พระองค์นี้นะครับ ความเมตตาก็ไม่ค่อยมี จิตเมตตาก็ไม่ค่อยมี พูดคำสองสามคำทุกคลิปที่ไปดูนี่คือ ด่าสยาม ด่าไทย ด่าเสียมทุกคลิป ผมก็ไม่เข้าใจว่าคนกัมพูชาที่ดูคลิปพระรูปนี้ เขาไม่ห้ามปรามเลยเหรอ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศกัมพูชาเนี่ยเขาไม่ได้ห้ามเลยเหรอว่าพระไม่สมควรที่จะออกมาพูด คำว่าพระนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชนชาติพันธุ์ไหนคือมนุษย์ พระก็ต้องมีความเมตตา ก็ต้องมองข้ามทางโลกนะครับ อันนี้พระรูปนี้ออกมาแสดงความคิดเห็น บางรูปก็จาบจ้วงสถาบันกษัตริย์ไทย บางรูปก็จาบจ้วงมั่วตัวไปหมดนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจว่าฮุนเซนได้เห็นคลิปนี้บ้างไหม หรือว่าชาวกัมพูชาคนที่มีความรู้มีการศึกษามีวุฒิภาวะ หรือว่าบรรดาเจ้าอาวาส หรือว่าพระสังฆราชในกัมพูชาเนี่ยเขาเห็นบ้างไหม หรือว่าเขาเห็นแล้วเขาเห็นดีเห็นชอบกับพระรูปนี้นะครับ ทุกคลิปที่ออกมาแสดงความคิดเห็นเนี่ย เขาอ่านภาษาไทยออกนะทุกคน อ่านภาษาไทยออก เขียนภาษาไทยออก ผมว่าพระรูปนี้ก่อนที่จะบวชที่เขมรเนี่ย สงสัยเคยมาทำงานก่อสร้างในประเทศไทย ก็คงจะหลายปีนั่นแหละ ไม่งั้นก็คงจะเขียนภาษาไทย พิมพ์ภาษาไทยไม่ได้นะครับ การแสดงความคิดเห็นนะครับ คล้ายๆกันกับ หลวงตาสุด คล้ายๆกันเลยนะ หลวงตาสุดก็อีกรูปหนึ่ง ที่สาปแช่งคนสุรินทร์นะครับ ทุกวันนี้หลวงตาสุดก็เงียบไป คลิปล่าสุดที่เจอหลวงตาสุดนะครับ ที่เขาบอกว่าถ้ายังมีนักข่าวไทยคนไทยยังตามด่าเขาอยู่เนี่ย เดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะครับ เศรษฐกิจ หรือว่าธุรกิจของคนไทยในกัมพูชาอาจจะเจ๊งได้ ล่าสุดที่ออกมาขู่นี่ผมจำได้นะครับ แต่พระรูปนี้นะครับ มีเวลาทำกิจของสงฆ์บ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะว่าเล่นติดโซเชียลเป็นอย่างมากนะครับ พระเขมรรูปนี้ ได้สวดมนต์บ้างไหมได้ฉันข้าวร่วมกับพระรูปอื่นบ้างไหม มีระเบียบวินัยของสงฆ์รู้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ขึ้นชื่อว่าพระเขมรเนี่ยเขาบอกว่าขลัง เขาบอกว่าพระเขมรนี่ศักดิ์สิทธิ์ขลัง มีเวทมนต์เล่นคาถาอาคมขึ้นชื่อ แต่ผมเห็นพระรูปนี้แล้วผมรู้สึกไม่ค่อยจะเชื่อแล้วล่ะ นะครับ ผมเริ่มจะหมดศรัทธาคำว่าพระเขมร เห็นพฤติกรรมการแสดงความคิดเห็นแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่พระ มันน่าจะสึกออกมา ไป นู่นนะครับไปชายแดนเลย ไปเป็นทหารเขมรเลยครับ ไปสมัครเป็นทหารเขมร ให้ไอ้ฮุนเซนเนี่ยใช้งานเปล่านะครับ <coughs> เสียชีวิตนะครับ เงินเยียวยาก็ไม่ได้มีเหมือนที่เมืองไทยนะครับ ทหารเขมรเนี่ย พระรูปนี้ ถ้าหลุดเข้ามาในเมืองไทยนะ มีคนจะใส่บาตรเยอะ นะครับ จะใส่บาตรให้จะบิณฑบาตนิมนต์นะ นิมนต์เข้ามาในฝั่งไทยหน่อย เวลาที่เขาเปิดด่านนะรีบทำพาสปอร์ตเข้ามาเลย ตอนนี้เขาให้อยู่ได้แค่7 วันเนี่ย ลองเข้ามาในประเทศไทยดูนะ กูว่ามีเยอะเลยคนต้องการที่จะบิณฑบาต พูดได้ยังไงนะครับ คนไทยก็คือคนไทยก็คือมนุษย์ พระก็ต้องมีเมตตา ถูกต้องไหมครับทุกคน อันนี้การแสดงความคิดเห็นเนี่ยผมรู้สึกว่า โคตรไร้สาระนะครับ โคตรล้าหลัง นี่แหละเขาเรียกว่าเขมรไม่เข้ายังไม่ถึงการศึกษานะครับ ทั้งพระทั้งออกตนญาติโยมนี่พอๆกันเลย นะครับ บรรดาพวกอินฟลูเอนเซอร์นะครับ ไม่แปลกนะครับ ที่ไอ้บอยออกมาวิจารณ์มั่วตัวนะครับ บรรดาอินฟลูเอนเซอร์เขมรออกมาวิจารณ์มั่วตัว มันไม่แปลก ขนาดพระเขมรยังแยกแยะไม่ออกเลย ว่าอันไหนเหมาะสม อันไหนไม่เหมาะสม อันไหนควรที่จะไปยุ่ง ทางโลกทางธรรมก็ยังแยกกันไม่ออก ผมเนี่ยรู้สึกว่า ช่วงที่ไทยกับเขมรมีปัญหากันเนี่ย ผมรู้สึกว่าเห็นเขมรนะครับ หลายๆ ตัวนี่เริ่มโชว์ความโง่ความสันดานออกมาให้คนอื่นเห็นนะ บรรดาอินฟลูเอนเซอร์หรือพระก็ยัง การที่ออกมาแสดงความคิดเห็นของชาวเขมรในช่วงนี้นะ ผมรู้สึกว่าเหมือนมันมีความรู้สึกเหมือนเขากำลังจะเสียดินแดนไปอ่ะ เหมือนเขากำลังดิ้น อาการเหมือนคนกำลังแบบว่าเขาเรียกอะไร ใกล้จะสูญพันธุ์อ่ะ อะไรที่ประเทศไทยพูดออกมา ข่าวประเทศไทยนำเสนอนี่ คือดิ้นกันทุกตัวนะ ผมไม่รู้ว่าเขาจะดิ้นกันทำไม เขาได้มีเวลาดูข่าวเขมรบ้างไหม ดูข่าวในสื่อทีวีเขมรบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ นับตั้งแต่ไอ้บอย รวมทั้งไอ้บอยเลยนะ ไม่รู้ได้ดูสื่อเขมรหรือเปล่า ไม่น่าล่ะ กูถึงว่าสื่อไทยทำไมเรตติ้งมันดีดี ยอดวิวมันดีดี ที่ไหนได้นะครับ เขมร 16-17 ล้านคนนี่ดูสื่อไทย ติดตามข่าวไทยยอดวิวทั้งหมดนะครับ บางทีก็มาพิมพ์เขียนด่านะ เขียนด่าผมก็มีทางเพจ ที่แรกผมก็นึกว่าเป็นคนไทย เขียนเป็นภาษาไทยนะครับ อย่างดีเลยนะ พอไปเปิดดูโปรไฟล์ โอ้ เขมร เขมอน เข้ามาเนียนพิมพ์เป็นภาษาไทย ทำเป็นมาสั่งสอนเรานะ พอกูไปดูโปรไฟล์นะครับ แปะธงชาติเขมร กูเลยเลิกคุยขึ้นมาทันทีเลย นี่แหละครับพี่น้องครับ โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชม พี่น้องอย่าลืมฝากกดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามานำเด้อครับพี่น้องครับ สบายดี สวัสดีครับ